พูดถึงงานในวันนี้นะครับ
ครับ ก่อนอื่นขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนครับที่มาร่วมงานนี้ครับขอบคุณจากใจครับ ก็วันนี้เป็นวันแมวโลกครับ ก็เป็นฤกษ์งามยามดีในการแถลงข่าวคอนเสิร์ต Major Development Present RAINING Cats and Dogs Concert ครับ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นครั้งแรกที่ Polycat กับ Modern Dog มาโชว์เต็มๆร่วมกันครับ แล้วก็จะมีเล่นเพลงใครเพลงมัน แล้วก็จะมีแลกเพลงกันลองคิดกันเล่นๆดูนะครับว่า Polycat เล่นเพลงก่อนอย่างเมื่อกี้เราก็ตื่นเต้นมากแล้วแล้วผมก็ดีใจมากที่เล่น
ครับ
ก็จะมีการเล่นอย่างนี้บนเวทีในคอนเซปต์ของเพชรกาวครับ คือสวนสนุก หมาแมวครับ ก็จะมี สนุกแล้วก็น่ารักแน่ๆครับ ส่วนข้างล่างเวทีก็จะเป็นกิจกรรมการกุศลครับ โดยมูลนิธิเดอะไวท์เสียงจากเรา แล้วก็เพจทุนหัวของบ่าวครับที่จะร่วมกันโปรโมทแคมเปญของ หมาจรแมวจรครับช่วยกันทำบุญเพื่อคุณภาพชีวิตของน้องหมาน้องแมวกันครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีMajor Development ครับเป็นผู้นำด้านคอนโดเลี้ยงสัตว์ครับที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ใจดีของเรา แล้วก็จะพูดเรื่องความสุขที่เท่าเทียมกันระหว่างหมาแมว แล้วก็คนที่อยู่ร่วมกันในคอนโดครับ ครับ ประมาณนี้ครับที่มาคอนเสิร์ตครับ
อย่างโพลีพัทเอ้ยโพลีแคทเห็นว่าเป็นตัวแทนของทาสแมว
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม ยังไงบ้างครับเรากับแบบความเป็นทาสแมวอะไรอย่างเงี้ยครับคุณแคท
ครับผมเราก็ จะนำเสนอด้านน้องแมวแล้วกัน
อ่า
ครับผม เราจะเป็นวง synth-pop ครับ เราก็จะเล่นเพลง ของพวกเราด้วย แล้วก็บนเวทีก็มีการเล่นเพลงของ Modern Dog พวกเรานะครับ ในด้านของพวกเรา แล้วก็วันนั้นจะมีโชว์พิเศษ
ครับผม
มี arrange ใหม่ มีการเชื่อมเพลงใหม่ ๆ ครับผม ครับผม
จริงๆก็เหมาะเจาะมากเลยเพราะว่า Modern Dog เองก็ไม่มีมือเบสใช่ไหม
Modern Dog เนี่ยเขาไม่มีมือเบสกับมือกลองเอ้ย
ไม่มือกลอง
เขาไม่มีมือเบสกับมือคีย์บอร์ด
ไม่มีมือเบสเราไม่มีมือกลองเราไม่มีมือกลองพอดี มันก็เลยอาจจะมีความเหมาะเจาะในการแจมกันอยู่
ใช่ ก็พูดง่ายๆก็คือ Polycat กับ Modern Dog อยู่ด้วยกันเนี่ยสมาชิกครบ
merge กันได้เป๊ะครับ
ครับผม
กับการสนับสนุนในครั้งนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับทำไมเลือกที่จะสนับสนุนคอนเสิร์ตในครั้งนี้
จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกไว้ตอนในแถลงข่าวนะครับผมว่าตัว Major Development เองเนี่ยเราเป็น Pet Friendly Resident อยู่แล้วที่เราค่อนข้างเป็น DNA ของเราเนี่ยคือคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพอมีopportunity อย่างเงี้ยมีโอกาสอย่างเงี้ยผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ Major จะเข้ามาจอยนะครับ แล้วก็เราจะผลักดันให้สังคมไทยอะครับเป็นสังคมไทยที่มี ความรักระหว่างคนและสัตว์นะครับ อยู่บนพื้นฐานของ สถานที่อยู่อาศัยที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แล้วก็ตามภายใต้คอนเซปต์ของ Major Development เลยครับ สุขเท่าเทียมเราเป็นเบอร์หนึ่งเรื่อง Pet Friendly Resident ครับผม
เห็นว่าครั้งนี้ได้นอกจากได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆแล้วยังได้บุญด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ อันนี้มาอยากเชิญชวนมาเรียกว่ามาจอยกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราส่วนหนึ่งของรายได้เนี่ยเราจะนำไปช่วยสนับสนุนนะครับ ในส่วนของมูลนิธิ The Voice แล้วก็เพจทูนของบ่าวนะครับ ทั้งหมาและแมวเลยนะครับผมว่าทีมหมาทีมแมวตอนเนี้ย หยุดอยู่เฉยไม่ได้ละ มันต้องมาจอยกันบนเวทีนี้แล้วก็ผมเชื่อว่าครั้งนี้คงเป็นไม่กี่ครั้งหรอกที่จะมีแบบศิลปินระดับชั้นนำของประเทศไทยที่เป็นทาสหมาและทาสแมวเนี่ยมาจอยอยู่บนเวทีเดียวกัน แล้วได้บุญด้วย แล้วก็ตอกย้ำความเป็น Pet Friendly Resident ของ Major Development อีกครั้งหนึ่งด้วยครับผมครับ
ฝากคอนเสิร์ตไว้กับทุกคนนะครับผม นอกจากจะมีพวกเรานะครับ มี Polycat โชว์พิเศษ เพลงพิเศษ มี Modern Dog แน่ๆเขาก็ต้องไม่น้อยหน้าเรา
ใช่ครับ
แน่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมหมาหรือทีมแมวนะครับ นอกจากจะมาแล้วเนี่ยได้สนุกคอนเสิร์ตได้บุญด้วย
อ่า
นะเหมือนกับ
สองต่อสองเด้งเลย
ได้เหมือนกับ ผมว่าเหมือนกับเป็นการแบบแสดงความรักอะไม่ว่ากับคนหรือว่ากับสัตว์เลี้ยงอะไรก็ตามอะครับมันเป็นเหมือนกับได้แสดงความรักเหมือน อะไรนะความยิ่งใหญ่ที่คุณพูดเมื่อกี้
ก็ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการช่วยชีวิตมนุษย์ชีวิตด้วยกันครับ
ใช่ครับผม ดังนั้นมากันเยอะๆนะครับฝากเชิญชวนนะครับผม
งานจะมีขึ้นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงครับ
ครับ งานมีขึ้นวันที่ 25 นะครับผม
กันยายน
25 กันยายนนะครับ ที่
BCC Hall
BCC Hall ครับผมลาดพร้าวนะครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับประตูเปิดทุ่มหนึ่งนะครับฝากทุกคนดูเรื่องการเดินทางมาด้วยนะครับ ทุ่มหนึ่งไม่อยากให้พลาดทุกกิจกรรมเลยนะฮะ
โอเคนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ